สวัสดีค่ะ ฟ้าพิม channel จ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้พิมพ์สิมารีวิวหม้อทอดไร้น้ำมันจ้า ได้ของเล่นมาใหม่อีกแล้วพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ยี่ห้อ Lock and Lock จ้า ถ้าพิมพ์อ่านผิดก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อ ภาษาอังกฤษก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดดอกค่ะ นี่นะคะ เป็นระบบดิจิตอลจ้ะพี่น้องจ้า หน้าจอดิจิตอลนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพิมพ์สิมาลองอบอาหารให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อาหารที่พิมพ์จะลองอบมื้อนี้ก็คือ กบกระโดดตึกเด้อจ้าพี่น้องจ้า <laughs> พิมพ์สิอบไปกินกับตำบักหุ่ง ถ้าเบิ่งมันสิไหม้บ่ จะมูหรือจานะคะ นี่ค่ะ หม้อเฮาก็ดึงออกมาแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ใส่อาหารเข้าไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จ้า เสียบปลั๊กแล้วก็ตั้งอุณหภูมิเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะ เฮาก็เลือกเมนูนะคะเนาะ ทางฝั่งนี้จะเป็นเมนูนะคะ มีหลายเมนูค่ะ มีหลายเมนูให้เลือก เฮาก็เลือกเอาว่าอันใดมันสุกช้าสุกเร็วเนาะค่ะเนาะ อันนี้กบกระโดดตึกมันใช้เวลาบ่โดนเนาะค่ะพี่น้องจ้า กะพิมพ์จะเลือกเป็นกุ้งเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ประมาณนี้ 160 องศา แต่พิมพ์จะลดลงมา พิมพ์จะลดลงมาให้มันเหลือแค่ 100 เดียว เพราะว่าพิมพ์ย้านมันไหม้จ้ะ ตามนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็เขาบอกว่าแค่ใช้เวลาแป๊บเดียว ใส่ 100 องศาเนาะค่ะเนาะ ใช้เวลาแค่ 20 มิล อ่ะ คือดับเร็วแท้ จ้ะ พิมพ์กะบ่ทันเป็นคือกันเนาะพี่น้องจ้า มือใหม่ค่ะ ของเล่นใหม่ ลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่ง ว่าผลที่ออกมามันจะเป็นอย่างไร <laughs> เอ้ยเนาะพี่น้องจ๋าเห็นเข้าเจ้ากำลังฮิตจ้ะพี่น้องจ๋าพิมก็เลยอยากลองเบิ่งค่ะ เห็นหลายๆท่านเพิ่นซื้อมา ลองเฮ็ดคือจังเห็นเพิ่นอบอาหารกะเป็นตาแซ่บอยู่ค่ะ พิมก็เลยอยากลองเบิ่งค่ะ บ่รู้ว่าผลออกมาจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ลองผิดลองถูกไปก่อนจ้ะพิมก็บ่ทันเป็นเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ พิมพ์ใส่แค่100 องศาเนาะค่ะเนาะเพราะว่ากบกระโดดตึกมันไหม้เร็วจ้ะ ลองเบิ่งจ้ะลองเบิ่ง พิมจะอบไปกินกับตำบักหุ่ง ช่วงเวลาที่อบถ้าเฮาย่านมันไหม้เฮาก็ดึงออกมาเบิ่งเรื่อยๆได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ดึงออกมาเบิ่งเรื่อยๆได้เลย เวลาดึงออกมาแล้วเฮาเอากลับเข้าไปใหม่เวลามันก็จะเดินต่อนะคะ ดึงออกมาเบิ่งได้ตลอดเลยค่ะถ้าเฮาย่านมันไหม้นะคะ อ้าว มาชมผลงาน รอบแรกเลยค่ะพี่น้องจ๋าพอได้อยู่จ้ะพอได้อยู่ จะสุกแล้วค่ะแล้วอีกนิดเดียวก็สุกแล้วจ้าเริ่มเหลืองแล้วจ้า นี่จ้าพี่น้องจ๋าสุกเรียบร้อยจ้า เหลืองงามอยู่จ้าพี่น้องจ๋าพิมพ์อยู่นอกห้องนะคะ แสงอาจจะบ่ดีปานใด จ้ะอยู่นอกห้องที่เคยถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะแสงอาจจะบ่ดีปานใดขออภัยเด้อค่ะเด้อภาพอาจจะบ่สวยปานใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพิมพ์จะลองซิมเบิ่งจ้ะ ว่า มันกรอบดีบ่นะคะเดี๋ยวพิมพ์จะลองซิมเบิ่งจ้ะ นี่มาฟังเสียงเลยจ้ะพี่น้องจ้ะว่ากรอบดีบ่นะคะ ผ่านจ้ะ ผ่านเลยจ้ะผ่านเลย พี่จะเอาไปกินกับตำบักหุ่งจ้ะมาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะกินข้าวเที่ยงนำกันจ้ะข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงจ้ะพี่น้องตอนนี้11 โมง <laughs> ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงจ้ะกินกบกระโดดตึกกับส้มตำจ้า มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันจ้า ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมพ์ในเด้อค่ะเด้อฟ้าพิมพ์ channel ค่ะขอบคุณค่ะ